อุ้ยพิมพ์พิมพ์
อะไร
เนี่ย มะพร้าวออกลูกเว้ยมาดูใกล้ๆดิ มะพร้าวออกลูก มะพร้าวออกลูกจริงเว้ย
ว่า
ดูดิไปหาไม้มาไป
อุ้ย ทำไมอะ
สอยดิ
ต้นแค่เนี้ย
เออ
เอาไม้สอย
ใช่
ฮะ
นี่แหละ เป็นไง
โอ้
โอ้ยอย่างนี้เคลิ้มพาเที่ยวจัดเมนูเด็ดให้ชมครับ เด็ดมาแล้วครับปึ๊บเดี๋ยวเราไป้ทำกาแฟน้ำมะพร้าวกันครับ
โอ
ไป
ลุย
นี่ครับได้มะพร้าวมาแล้วเราก็ทำการปอกนะครับ
จัดไป
ไป เดี๋ยวปอกเสร็จแล้วมาดูกันนี่นะครับปอกมะพร้าวใกล้เสร็จแล้วครับ
ได้เลย
แล้วก็วันนี้จะทำกาแฟน้ำมะพร้าวครับจะทำเดี๋ยวดูน้ำก่อนว่ามีเยอะไหม
ได้
แล้วก็เนื้อจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองเฉาะกันดูว่า แต่ว่า ตามสูตรของเคลิ้มพาเที่ยวแล้วนะเดี๋ยวจะจัดให้ดูไป
จ้ะ โอเค
มีโคตรคมเลยครับ
<laughs>
โอ้ย อุ้ยมะพร้าวอ่อนมากเลยอะ ดูดิ อื
อุ้ย
มเนื้อกำลังเลย
อุ้ยน้ำเยอะมากเลยนะเนี่ย
อืมมา เริ่มต้นแล้วก็เทน้ำมะพร้าวใส่ในในในหม้อนี่เลย
อุ้ย
อ่า
อ่ะ
โอ้ยพอดีเลย
อุ้ย
นี่พอดีวาวเลยแล้วก็เหลืออยู่หน่อยนึงปิดปิดฝาไว้ก่อน
เหลือด้วย โอเค
อุ้ยนี่พอดีเลยพอดีวาวเลย
อุ้ยนี่มันเป็นสูตรใหม่นะเนี่ย
เนี่ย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 เดี๋ยวเอาให้พอดีวาวเนี่ยเริ่มนิดนึง
จ้ะ เป็นไง หวานไหม
หวานหวานหวาน แล้วก็ใส่ไอ้นี่เลย นี่
อ่าตัวกาแฟที่ใส่กาแฟ
อ่า แล้วก็ปึ๊บ
แล้วก็ใส่กาแฟลงไป
ปึ๊บ ปึ๊บนี่เราก็เอาพอดีพอดี ที่ลองชิมในหม้อเลยเพราะว่ามันมันเยอะกว่านิดนิดนึง
<laughs> โอเค
ฝา หมุน ก็ ปิดแก๊ส ต้ม รอนะครับ
อุ้ยเดือดเร็ว
โอ้ยเริ่มเดือดแล้วอุ้ยเป็นฟองเป็นนั่นมาเลยอะ ไม่ให้ดูแล้ว
อ้าว
ชิมนะครับ อือ
เฮ้ย
เฮ้ยหอม
เฮ้ยกลิ่นมันหอมเนาะ
หอมมะพร้าวเลยอะ
เออ
อุ้ยมะพร้าว อือหอมจริงใช้สูตรนี้นะเอามะพร้าวเทใส่หม้อหม้อก็ผัดเลย
รสชาติเป็นยังไง
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
อ๋ออืม
แล้วก็ก่อนก่อน ร้อน
<laughs>
ร้อนร้อนร้อน
เป่าก่อน
เฮ้ยแต่ว่า หอมจริงๆ
หอมจริง
อันดับหนึ่งหอมเลย โอ้ย
อร่อยไหม
อร่อยมากอะเฮ้ยอร่อยจริงอะ มันมันมันได้ความหวานของมะพร้าว แล้วก็ความเข้มของกาแฟ โอ้โห อื้อหือเด็ดดวง
สุดยอด
โอ้โหอร่อยจริงๆไปเดี๋ยวทำอีกเมนูหนึ่งครับอีกหนึ่งเมนูนะ
จัดไป จ้ะ
เมนูเย็นก็
อ๋อแบบเย็น
น้ำแข็งใส่ แล้วก็เอาน้ำมะพร้าวเท
ว้าว
อ๋อ
อุ้ยน้ำมะพร้าวได้เยอะมากเลยนะเนี่ย
ได้ได้เยอะได้เยอะนี่แก้วหนึ่งเดี๋ยวให้ ลูกสาวชิมน้ำมะพร้าวก่อนครับชิมน้ำมะพร้าวก่อนนะครับ
อื
เป็นไงน้ำมะพร้าวหอมไหม
ม อร่อยอ่ะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะทำใส่กาแฟน้ำมะพร้าวให้ดูดูไปเยอะเลยนะเราเนี่ย
อ้าวก็ให้กินอ่ะ
อืมหกนิดนึงแต่ยังเหลือ
ได้ ได้เยอะมากเลย
ไอ้ลูกหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้สองแก้วเลยเนี่ยถ้าแบบเมนูเย็นนะนะแล้วก็เนี่ยใกล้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 
อืม ใช่
แล้วก็เท
ว้า
กาแฟมะพร้าวไปมันก็จะเป็นชั้นนะครับ นี่เราทำกินที่บ้านแล้วก็เป็นแก้วนี้แหละ อือหือ อือ
ไหน
ท็อปปิ้งหน่อยท็อปปิ้งหน่อย
เอาไม่มีท็อปปิ้งด้วย
อืมก็ อืม เอานี้เลย นี่โอ้
สวยงาม
โปะไปนิดนึง นี่โปะไปนิดนึง แล้วก็ชิมนะครับชิมแบบเย็น
อุ้ยสวยมากไป
อือหือ
เป็นไง
เฮ้ยหอมอร่อยอ่ะ อือหือ
มะพร้าวอ่อนไหม
อร่อยมาก
อืม
โอ้ชื่นใจ เมื่อกี้แบบร้อนก็อร่อยนะ มันใส่น้ำแข็งเลยนะ
เย็นสดชื่น เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เชื่อแล้วจ้าว่าอร่อย
อร่อยจริง
ไป
ฝากไว้ด้วยครับ เคลิ้มพาเที่ยวทำกาแฟน้ำมะพร้าว เด็ดดวงจริงนี่ครับก็ให้ดูทั้งสองเมนูเลย
ใช่
ทั้งเมนูร้อนทั้งเมนูเย็นแต่ว่าเคลิ้มนี่เมนูร้อนนี่คือเอาน้ำมะพร้าวใส่ในถ้วยมันก็พอดเลยแล้ว
ใช่
ผุดขึ้นมา แนะนำเลยเมนูร้อนแนะนำเลยนะจริงๆเด็ดดวงจริง ฝากด้วยครับเคลิ้มพาเที่ยววันนี้ ทำกาแฟน้ำมะพร้าวฝากกดติดตามเพจเคลิ้มพาเที่ยวแล้วก็ YouTube ด้วยครับ YouTube คนติดตามพันกว่าคนแล้วครับตอนนี้ดีใจมากครับโอเคครับแล้วก็ส่วนเพจก็หกร้อยคนแล้ว
อืม โอเค
วันนี้ก็ขอบคุณครั
เย้อย่าลืมไปทำกันนะจ๊ะ
บ